เมนูเห็ดผัดไข่ เมนูประหยัดทำง่ายๆ ผัดยังไงให้น่ากินแบบนี้ สวัสดีครับ งบน้อยอร่อยด้วยวันนี้ ชวนเพื่อนๆมาทำเห็ดผัดไข่ มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอก ผัดแล้วสีสวยผักสดไข่นุ่มๆ แบ่งปันความอร่อยไปด้วยกันนะครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็มีเห็ดชิเมจิครับ วันนี้ใช้ทั้งดำทั้งขาวครับ ตัดขาออกล้างด้วยน้ำสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ไข่ไก่ครับ โหระพาครับ ต้นหอมครับ กระเทียมตำหยาบครับ กระเทียมนี่จะใช้เจียวกับผัดนะครับ รวมอยู่ด้วยกันนะครับ พริกแดงจินดาหรือพริกชี้ฟ้าซอยก็ได้นะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยป่นครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันพืชครับ เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ แล้วก็กระเทียมแบ่งไว้สำหรับผัดสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ ที่เหลือก็เจียวครับ เติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะครับ จะทำให้กระเทียมเรากรอบและสีสวยนะครับ วิธีเจียวกระเทียมให้สีเหลืองสวยนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับขั้นตอนการเรากะนี่แหละครับ เรากะว่ามันจะประมาณไหนที่จะได้นะครับ พอเริ่มเหลืองนะครับ อย่าให้เหลืองเข้มนะครับ พอเริ่มเหลืองๆขาวๆปนๆแซมๆอย่างเงี้ยครับ ก็คือใช้ได้เลยนะครับ ให้เราตักพักเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้เหลืองเข้มนะครับ เขายังมาเหลืองต่ออีกนะครับ เพราะว่ายังมีความร้อนอยู่นะครับ เราก็จะได้กระเทียมที่ว่าสีสวยกำลังดีนะครับ ไม่ขมนะครับ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วเราจะเจียวไข่กันต่อเลยนะครับ ให้เราตักน้ำมันที่เจียวกระเทียมออกนะครับ ให้เหลือพอประมาณนะครับ ที่เราจะเจียวไข่นะครับ ตอกไข่ใส่ชามแล้วก็เหยาะ ซอสนิดหน่อยนะครับ ซอสหรือซีอิ๊วขาวนะครับ เพื่อให้ไข่เรามีรสชาตินะครับ แล้วก็ตีเหมือนเราเจียวนี่แหละครับ ครับ ตีให้พอเข้ากันประมาณนี้ครับ พอน้ำมันร้อนก็ให้เราใส่ไข่ลงไปเลยครับ แล้วก็ให้เราใช้ตะหลิวคนแบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะทำอาหารนี่ครับ ก่อนที่เราจะประเภทผัดประเภททอดนะครับ ให้เราวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมันนะครับ จะทำให้ ไข่ของเราไม่ติดกระทะหรือว่าปลาที่เราทอด วัตถุดิบต่างๆที่เราทอดจะไม่ติดกระทะนะครับ พอได้ประมาณนี้ครับ เราก็ตัดเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ให้เราตักพักไว้ก่อนนะครับ วิธีนี้จะทำให้ไข่เราน่ากินนะครับ สีสวยนะครับ ไม่คาวด้วยนะครับ เวลาเราไปผัดนะครับกับเห็ดนะครับ จะหอมอร่อยครับ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมที่เราตักพักไว้นะครับ เพื่อที่จะผัดนะครับ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเห็ดเนี่ยมีน้ำนะครับ มีน้ำออกมาอีกนะครับ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมสับเลยครับ เคล็ดลับในการผัดอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราผัดนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ให้เราใช้ไฟแรงในการผัดนะครับ ในขั้นตอนที่เราใส่วัตถุดิบใส่ผักใส่อะไรเงี้ยครับ ให้เราใช้ไฟแรงนะครับ อย่าใช้เวลาผัดนานนะครับ อาหารประเภทผัดถ้าเราผัดนานพวกผักพวกอะไรพวกนี้มันจะเฉาครับ มันจะเหี่ยวไม่น่ากินนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ กระเทียมหอมก็ให้เราใส่เห็ดเลยครับ ตามด้วยพริกซอยของเราเลยครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานในการผัดนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายครับ เห็ดเราจะมีน้ำออกมานะครับ เราไม่ต้องเติมน้ำนะครับ ถ้าเราไม่ชอบน้ำเยอะๆก็ไม่ต้องใส่น้ำเลยนะครับ เพราะว่าจะมีน้ำในเห็ดออกมานะครับ ก็น้ำที่เราล้างเราอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราล้างเห็ดให้เราใช้น้ำสะอาดนะครับ ที่เราทานได้นะครับ ก็ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ ชิมรสได้ตามชอบแล้วก็ให้เราใส่ไข่ที่เราพักไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยโหระพาเลยครับ ต้นหอมครับ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกไทยป่นนะครับ มันจะช่วยให้หอมมากนะครับ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ไฟแรงนะครับ ครับ แค่นี้ครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ผัดเห็ดชิเมจิครับ ใส่ใบโหระพาด้วยครับ หอมน่าทานมากครับ ไข่สีสวยๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ เห็ดชิเมจิผัดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ